บอกฉันมา ฉันโอนเข้าบัญชีนายแล้ว เอาเช็คดูสิ
อ้วนตัวเล็กนอนแล้วกันเนี่ยเนี่ย นอนยัง เนี่ย ที่นอนนั่นน่ะ เนี่ยอ้วนนอนนั่นน่ะอ้วน โอ้ยชัดแจ๋วเลยเนี่ยอ้วน ตัวเล็กเนี่ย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 นอนอ้าปากน่ะอ้วนนั่นน่ะ เนี่ย เดี๋ยวนี้มาติดพี่อ้วนนั่นเนี่ยเนี่ย แต่ก่อนไม่เห็นติดเลย อืม มันจะเป็นพี่อ้วนเหมือนกันแล้วเนี่ย
เสี่ยวกวงฮั่นเจ้าหน้าที่สืบสวนไอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยก่อน
ซีเอ ซี เฉินกัวเฉียนเฉินกัวเฟิง
เนี่ย
พวกคุณต้องสงสัยว่ารับสินบน เราต้องขอค้นออฟฟิศคุณ
เนี่ยขอกินขนมหน่อย ตัวเล็กเข้ามามา เข้ามาเร็วๆ เข้ามาเร็วมาเข้ามาเลย ตัวเล็ก ขึ้นมานอนบนนี้ไหมขึ้นมาขึ้นมาบนนี้ไหม หลับเลยหลับเหมือนพี่อ้วนน่ะเนี่ยเนี่ยพี่อ้วนนอนนั่นน่ะ โอ้นอนแบบ อ้าปากค้างเลยเนี่ยอ้วนนั่นน่ะนะเนี่ยมันอ้าปากค้างน่ะ มันหลับตาเนี่ยโอ้ เนี่ย หลับจริงหลับจังอ้วนอ่ะ โอ้ตัวใหญ่ ตัวพุงอ้วนนะนะโอ้
เฉาหยวนหยวนมีคำสั่งจะได้รับการปล่อยตัววันพรุ่งนี้
โตมากเลย
แต่คุณเซ็นปล่อยตัวเขาวันนี้
อ้วน
นี่ต้องเป็นเรื่องผิดพลาดแน่ๆเฉาหยวนหยวนน่ะเหรอเขาน่าจะไปทำงานอ๋อใช่ครับใช่ครับ
ชื่ออ้วนนะชื่ออ้วนนะ โอ้ ดูดิดูดิ โอ้
ไปตามเขามาเลยได้ครับท่านละครสักที
ตัวใหญ่มาก หลับเลยหลับเลยไม่กวนละหลับเลย
เฉาหยวนหยวนกำลังยิงปะทะกับเครื่อง ไอ ซี เอ ซี ของเราอยู่
โถ่